ให้เสี่ยโบ๊ทก่อนพี่โบ๊ทครับเป็นไงบ้าง
ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
ให้ให้ให้น้องเขาถ่ายรูป
ได้อะไรลูกอะไร
นี่ครับ
ปุ๊กปุ๊ก
เป็นไงบ้างครับพี่
ปุ๊ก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 
ยอมรับมาฟุ้งเหรอ พี่โบ๊ทเป็นไงบ้างครับบอลแพรวพราววันนี้
ครับ ก็ก็ก็เหลือเชื่อนะว่าจะต่อยได้ดีขนาดนี้อะเนาะดุดันเปิดเกมแล้วก็ แล้วก็บอกให้บอกเขาผมบอกเขาอยู่แล้วว่า ครับไฟต์นี้มึงห้ามถอยมึงห้ามติดชึ่งหรือว่าทั้งสิ้นนะต้องเปิดเกมตลอดเวลาเขาเขาก็เปิดเกมนะแล้วก็แล้วก็แต่ว่ามันเสียดายมันจบเร็วไปหน่อย จบเร็วไปหน่อย จบเร็วไปหน่อยรีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
ไม่น็อกเขายกสองนี่ยืดเยื้อแล้วเป็นไง
น่าจะมันนะเออ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้เดินจับเข่าเลย ยังไม่ได้จับเลย
โอ้แต่เรา
คู่นี้เอาลองออเสียแน่นอน ดูหน้าได้รู้เลย เล่นยัง
ผมชนะเพราะเพราะเจ
เออเหรอเพราะอะไร
อาจิตโมเดลไว้
อ๋อดากอนบอลเขาได้อาชีดากอนบอลออเคโออเคโอบอลแต่ว่าออเคโอเล่นตรงข้ามนะ
อะไรนะ
เขาบอกอาชีดากอนบอลก็เลยชนะ
อ๋อ
เออโอเคโอเค
เสี่ยโบ๊ทครับ เมื่อสักครู่นี้ถามมาคนเอกเขาบอกว่าเขาอยากชิงร้อยสิบห้ากับกับแถวแถวแถวขาวได้ไหม
มันต้องต่อยอยู่แล้ว มันจะไปมันจะไปปฏิเสธบางคนเลยก็ต่อยดูเดือดนะ
ใช่ไหมเพราะว่า
แต่ว่าเตี้ยกว่าประมาณ ประมาณประมาณฝ่ามือหนึ่งอะ
ครับผม
แต่เขาต้องต่อยถึงเวลาก็ต้องต่อยมันหนีกันไม่พ้นนะครับ
มีคน
แต่ว่าจังหวะนี้เราก็
เอาดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าปังตอไปเลย
เอ้า
เออร้อยสิบห้าปอนด์ปังตอไปเลย
ปังถ้าถ้าปังต่ออีกรอบนะ ผมรับประกันเลย ผมได้ทำบุญทำบุญที่โรงพยาบาลกามเกิมย้ายอีกอะมีสิทธิ์อะแต่ก็ถ้าเกิดถึงเวลาก็ต้องต่อย ถึงเวลาก็ต้องต่อย ถึงเวลาก็ต้องต่อย
โอเคครับเสี่ยโบ๊ทวันนี้ โอเคไหมครับ
โอเคครับ โอเค โอเค โอเค
อ่ะเสี่ยโบ๊ทพูดถึงแฟนมวยนิดนึงครับ เป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกมัน
ผมผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาสนามมวยวันนี้ทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันเราก็ครับใจนะครับ แล้วก็
อ้าว
ให้สามหมื่นให้สามโอ๊ยเอาตกเลยล็อกอยู่วะเนี่ย
ยัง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 
ฉีดลง